นินจา ZX10R วันนี้มีมาให้ดู 2 คัน ราคาเท่ากัน ฟรีดาวน์เหมือนกันทั้งคู่ ของแต่งพอกัน ใครถูกใจคันไหนลองมาดู นี่ กันลงกันล้มท่อฟูลแต่งเหมือนกันนะ กันสะบัด เออริน คันนี้ กันล้มอีกเหมือนกันนี่ท่อฟูลแต่งลั่นๆกันสะบัด เออรินเหมือนกัน ดูเลขไมล์ นี่คันนี้ 13,000ดูคันนี้ นี่18,000พอกันนะ ปีไล่ๆกัน ใครถูกใจคันไหนลองมาดู ฟรีดาวน์ทั้งคู่ราคาเหมือนกัน 349,000 บาท ใช้เงินออกรถ0 บาทนะ ฟรีค่าจัดส่ง ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง